โอ้ ผิวสวยอยู่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเมื่อนี้นะครับมองมุมใหม่กับ Prasert Th นะครับก็ มีโอกาสนะครับได้พาเพื่อนๆนะครับมาชมนะครับ ชมพู่นะครับที่ปลูก ไว้นะครับไม่ได้ปลูกไว้ที่บ้านสวนนะครับอันนี้ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ นี่ก็ได้ห่อไว้นะครับเพื่อนๆได้ห่อไว้เนาะ ห่อไว้หลายพวงอยู่ครับแต่ว่า ช่วงนี้ เริ่มห่อเป็นปีแรกนะครับเพื่อนๆก็เลย บ่รู้ว่ามันจะได้ผลดีปานใดนะครับเพื่อนๆอาจจะห่อเร็วห่อช้านี้เราต้อง ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสักนิดนึงครับ จะมีสัก ลูกประมาณนี้ครับลูกประมาณนี้ครับเนี่ย แต่ว่ามันเริ่มหล่นแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันถึงหล่นนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะแกะถุงออกนะครับแล้วก็เก็บนะครับ ไปรับประทานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเก็บด้วยกันนะครับอ่า อันนี้ก็มีไม่เยอะนะครับก็ มีประมาณหกเจ็ด หกเจ็ด พวงนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ไปเก็บด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวมาแกะถุงแรกกันเลยนะครับ นี่ครับ คือสาเหตุที่ต้องแกะเร็วนะครับเพราะว่าเขาหล่นนะครับเพื่อนยังหาวิธี คือไม่ได้ มีเยอะนะครับต้นผู้ต้นชมพู่นะครับมีต้นเดียวนะครับเพื่อนๆแต่ก็พยายาม ดูแลเขาให้ดีนะครับเพื่อนๆว่าจะตอนไปปลูกที่บ้านสวนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ นี่ครับ ก็สวยอยู่นะครับเนี่ย พวงนี้นะครับเพื่อนๆเอาให้เพื่อนๆดู นี่ ก็ได้ เดี๋ยวเด็ดไปเลยครับนี่ครับ นี่เลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับ พวงเขาก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือถุงที่ห่อนะครับนี่ก็ จริงๆมีคำแนะนำนะครับที่ไปอ่านดูนะครับเพื่อนๆก็เขาบอกว่าให้ห่อ อ่าตอนที่ลูกเขาประมาณหัวแม่โป้มือนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น เป็นไปศึกษามาแต่ว่าพอดีมีธุระนะครับช่วงนั้นก็ เออไม่ได้มีเวลาที่จะมาห่อเขานะครับเพื่อนก็เลย ห่อได้มั่งนะครับบางพวงครับอันนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยครับเดี๋ยวไปดูพวงต่อไปครับ นี่ครับเพื่อนๆที่บอกว่ามันหล่นนะครับนี่มันเป็นแบบนี้ครับนี่ครับพอห่อไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็อาจจะเกิด ความผิดพลาดอะไรบางอย่างเนาะ เราไม่รู้นะครับยังไม่มีความเชี่ยวชาญในด้าน ชมพู่เนาะ นะครับ พอมันพวงที่หล่น เป็นบางพวงไปแล้วเนี่ย ผิวเขาจะไม่สวยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ จะไม่เหมือนพวงก่อนหน้านั้นนะครับ คือผิวเขาจะเหมือนห่อไม่ทันสักอย่างนะครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลนะครับดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูพวงต่อไปนะครับ จะสวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกพวงครับ เพื่อนๆ พวงนี้แล้วกันครับ ดูเยอะแลดูเยอะดี คือจริงๆอยากจะห่อทุกพวงครับ จริงๆเขาก็ดกพอสมควรนะครับเพื่อนๆเขาติดลูกดกนะ แต่ว่า พอดีมีภารกิจหลายอย่างครับเพื่อนๆก็เลย ไม่ได้ดูแลเขาเต็มที่ ว้าว ก็ดูดีอยู่นะครับ เนี่ยพวงเนี้ย นี่ครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างอืมน่าอร่อยครับ อืมโอ้ดีสีสดดีครับ นี่เลยครับ นี่โอ้โอ้นั่นอีกลูกนึงอือหือนี่ครับเพื่อนๆ นี่เลยเดี๋ยวอะไรพวกนี้แหละเอาไปไว้ก่อน เดี๋ยวก็เอามาใส่กามังไว้ครับ นี่ครับ ดูพวงต่อไป ลุ้นกัน ลุ้นเป็นเพื่อนหน่อยครับเพื่อนๆอ่ะมาดูสองพวงนี้นะครับเพื่อนๆดูสองพวงนี้ผลผลิตจะเป็นยังไงเนาะหนอนจะไม่เอาไปก่อนมาเนาะนะครับปีนี้เป็นเขาให้ลูกปีแรกครับ ที่ให้ลูก ปีแรกเลยครับ นี่ครับ โอ้พอใช้ได้วางไว้ก่อน ดูอีกลูกนึงมีไม้บังนิดนึงครับเพื่อนๆโอ้นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆจะให้ดูปัญหานะครับ ก็คือสมมุติว่าเราห่อไม่ทันนะครับ อันนี้รู้เลยครับเนี่ยครับพอผิวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่สวยครับ ขนาดห่อนะครับ เพื่อนนี่แต่เราปลูกรับประทานเองนะไม่ได้ปลูกขายนะครับ เพื่อนแล้วก็ไม่ได้อะไรมากครับ เดี๋ยวไปดูพวงต่อไปกันเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเอาออกให้เพื่อนๆดูอีกสักพวงหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเพราะว่าพวงอีกพวงหนึ่งอยู่สูงครับเนี่ยครับ พอจับปุ๊บเขาหล่นปั๊บเลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ก็คือต้องเก็บแล้วนะครับ แกะยากครับนิดนึงเดี๋ยว วางกล้องไว้แป๊บนึงครับคือผมก็พยายามดูแลเขาเต็มที่นะครับ เพื่อนขนาดมีถึงต้นนะ <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการดูแลต้นชมพู่นะครับ เพื่อน นี่ครับ นี่นะลูกนี้กับข้างในถุงที่หล่นให้เพื่อนๆดู แต่ว่าผิวพรรณเขาก็น่าจะโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวรอเอาไปใส่นี่ครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็พวงอีกพวงหนึ่งเนาะ นะครับ ก็ต้องเก็บนะครับเพื่อนๆเนี่ย ต้องเก็บครับ ถุงนึง ครับ บางถุงก็แกะยาก นิดหน่อย นิดนึง มาเก็บเป็นเพื่อนนะครับ มาเก็บชมพู่เป็นเพื่อนหน่อยนะครับเพื่อน นี่ก็ ถึงเวลาแล้วครับต้องเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองตอนนะครับเพื่อไปปลูกบ้านสวนดูครับ โอ้ ผิวสวยอยู่นะ พวกนี้ผิวสวยอยู่นะ นี่ครับ จุ๊บอืมเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู นี่ ชมพู่ได้กินอยู่นะ <laughs> อีกสองพวงอยู่ด้านในโน้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปเก็บให้หมดเลยครับ ครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นชมพู่นะครับ ผลชมพู่นะครับที่ ได้ปลูกแล้วก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวนะครับเพื่อนๆสำหรับปีนี้เนาะ มีก่อนหน้านั้นนะครับที่เก็บไปบ้างแล้วนะครับเพื่อนๆก็ได้รับประทานกันบางส่วนนะครับอันนี้ก็ เป็นความพยายามนะครับที่จะทดลองปลูกนะครับปลูกชมพู่นะครับ เพื่อน เต็มกะละมังนี้ดูจากน้ำหนักแล้วก็ประมาณน่าจะสองโลครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตอนนะครับต้นชมพู่ ต้นนี้นะครับเพื่อจะไปปลูกบ้านสวนนะครับทดลองดูนะครับเพื่อนๆ สำหรับ วันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมาเก็บ ชมพู่เป็นเพื่อนกันเนาะ ครับจังใดก็ค่ายเงานะครับ มือนี้มองมุมใหม่กับ Prasert Th นะครับพามา เก็บชมพู่ด้วยกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากช่องมองมุมใหม่กับ Prasert Th นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับด้วยชมพู่นะครับ ผลอร่อยน่าทานนะครับเพื่อนๆเนี่ย ชมพู่ปกติแล้วก็จะออกผลช่วงนี้แหละครับเพื่อนๆนี่เลย ช่วง มีนาเมษาเนี่ยแหละ สำหรับ วันนี้นะครับก็ลาไปด้วยชมพู่อร่อยน่าอร่อยหน่อยนะครับสดๆนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ น่าอร่อยไหมครับเพื่อนสวัสดีครับ